เทศบาล แขวงสาละวันนะพี่น้องเนาะ โอ้ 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 คือหยัง
ปลากระป๋อง
ฮะ ปลากระป๋องมันคือเป็นแบบนี้ มันปลากระป๋องทอดบ่
ของแบบเดียวของตัวเป็นแบบของไทยครับ เป็นแบบสามแม่ครัวเลยครับ เดี๋ยวเป็นของจีนนะ
อะไรเลย มีแต่นี่ ลองดูเนาะ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย ลมแฮงกะดอกกะเดี้ยแท้ เตียงคู่ สิไปนอนกับไผบัด โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ ห้องเก่าบ่เตียงเคยนอน <laughs> นี่กะ ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย ช้างกะดอกกะเดี้ยแท้ ป๊าด ทั้งมืดทั้งหมอกทั้งควัน จักแม่นหยังบ่เห็นหยังเลยบาดนี้ เอา พี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทองบ้านนาคือเก่าพี่น้องเอ้ย ต่อช่วงที่สองเนาะ เฮามาแต่เซโปนพี่น้องเอ้ย จะมาลาวใต้ <coughs> ลัดมาทางเมืองนอง มาหาสาละวัน แล้วก็เข้าเซกอง เพราะว่าเฮาสิมาเบิ่งเฮือนซานน้องสาลี กับทีมงานลาวใต้แหละ บ่าวอนง บ่าวเจ็บ บ่าวโก บ่าวตูน แต่ว่าระหว่างเส้นทางนี่ฝนตกตลอดทาง ตกตั้งแต่เมื่อคืน พายุเข้าพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย ค่อนข้างที่จะอันตรายทาง มันมื่นนะ ลงเขาลงห้วย พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ ต้องค่อยไป โอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ มืดหมอกบ่เห็นหยังเลย ตอนนี้เราเดินทางมาแล้ว 106 กิโล หรือว่า 106 หลัก ยังเหลืออีก 100 กว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ เพื่อสิไปฮอด <coughs> จุดหมายปลายทาง โธ่ หนักหน่วงทะนงใน พี่น้องเอ้ย โอ้ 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 โธ่ ไป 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 พี่น้องเอ้ย อันตรายขนาดเลยนี่ โอ้ตู้พี่น้องเอ้ย แต่หมอกแต่ควัน บาดนี้ โอ้ยเนาะ บ่เห็นหยังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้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  โอ้ยมันค่ำนะพี่น้องมันทันได้มืด ถ้าบ่มืดฝนนี่แม่นทันได้มืดแต่เป็นทันได้ตกดินครับ แต่ว่านี่มันมืดหมอก ลึกโล โอ้ตู้พี่น้องเอ้ยเนาะ น้ำ ให้หน้าตาตุ่มเต็มเบิดพี่น้องโพดว่า คักแน่ดีโล โธ่ ยินดีต้อนรับ <laughs> บ่แม่นยินดีต้อนรับพี่น้องสาละวัน ยังอีก31กิโลเมตร วงเวียนบ่นะ โอ้ ไปพุ่นไปใช้ฉันนะเนาะ
เมืองตุ้มลาน
เมืองตุ้มราน อ๋อ
เมืองพี
อ๋อ ไปนี่ก็ได้เนาะโอ้ไปได้หลายทางอยู่นี่ พี่น้องเอ้ย <coughs> บัดหน้าลองมาทางนี้เราเบิ่งก่อน เพราะว่าจากเมืองพีนจากเซโปนมาหาเมืองพีนก็บ่ได้ไกลปานใดเด้ ใกล้ๆนี่ก็มาพี่ใกล้กว่าจ้ะ ไป มุ่งหน้าเข้าสู่เขต สาละวันบัดนี้พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเนาะ มาถึงสาละวันแล้วยินดีต้อนรับ สู่เทศบาล แขวงสาละวันนะพี่น้องเนาะ สาละวัน ฮอดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยสาละวันปิ้งไก่แซ่บ ปิ้งไก่นะปงเหล่าขาวเมืองคงแล้ว ลำบงสาละวันพี่น้องเอ้ย โตเนาะ ค่ำเติบเพื่อจะมาฮอดพี่ก็ได้6 โมงพอดีพี่น้องเอ้ย เหลืออีกประมาณอึดใจหนึ่งเนาะ กลับไปฮอด ท่าแตง เหลืออีก59 กิโลเมตรพี่น้องเอ้ย ฮอดท่าแตงประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ เพราะว่าเราค่อยไปแล่นไวบ่ได้ พี่น้องเอ้ยฝนตกทางมื่น ถ้าฝนบ่ตกฮอดแต่โดนแล้วปานนี้ อันนี้มันไปไวบ่ได้พี่น้องโอ้ยเนาะค่อยไต่ไป โต พี่น้องโอ้ โอ้ โพดโพ ป๊าดโธ่ น้ำยังเลือดแท้ ท่วมหมดแล้ว โอ้โห ป๊าดโธ่ ท่วมถนนหนทางเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตกคักตกแน่ ฝนก็ได้ โพดโพ โอ้ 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 โอ้โธ่ ไป โธ่ เรื่องอาหารขายหยัง ไปเข้าห้องน้ำห้องในก่อนเด้อ บาดนี้เด้อ พี่น้องเด้อ เติมน้ำเมือกน้ำมันไว้ก่อน เพราะว่าเดินทางไกลเนาะ อึบ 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 โอเค เอา 500,000 เนาะ 500,000 กีบ เติมน้ำมันก่อนพี่น้องเอ้ย ปั๊ม ปตท. แขวงสาละวัน น่าจะมีสองปั๊มมั้ง แขวงสาละวันนี่เนาะ อันนี้อยู่ปั๊มอยู่ในเมือง พี่น้องเนาะ แล้วก็มีปั๊มอยู่นอกเมืองอีก หม่องปิ้งไก่นาปงอันหนึ่ง พี่น้องเอ้ย อยู่นี่อันหนึ่งเนาะ ที่โธ่ ไปเข้าห้องน้ำห้องในก่อน จึงเดินทางต่อบาดนี้ มา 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 โอ้ คักคักคัก เอ้า พี่น้องเอ้ย แวะอยู่ฮ้าน เอิ้นว่าฮ้านค้าแหละ ฮ้านค้า ฮ้านค้าใหญ่ อยู่แขวงสาละวัน พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาแวะซื้อของฝาก ไปฝากทางบ่าวนุ่งก่อน เพราะว่าไปยามใดก็กินข้าวแต่นำลาวหั้นนะ ก็เลยรู้สึกว่าเกรงใจ ลาวก็หาข้าวหาน้ำสู่กินเนาะ เฮาก็เลยสิซื้อแนวกินแนวอยากหั้นแหละ ไปไว้ให้ลาวใส่ตู้เย็นไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เฮาอยากจะอยู่หลายมื้ออยู่พี่น้อง ก็เลยใส่ตู้เย็นไว้ให้ลาวเนาะ พอได้กินได้อยาก ไปเนาะ ไป ไม่รู้ว่ามีอิหยังบ้างนี่ เฮ้ย เนี่ยกินอยู่ทางไหน แนวกินของสดอยู่ทางใดอะ
ของสดล่ะ
โดย
มันเรื่อง
อ๋ออยู่ตู้ฮะ
เลย
เนี่ยแต่เจียวนี่คือลายเจียวแท้ คืออิหยังอะ
ก็แบบปลาปอง
ฮะ
ปลาปอง
กระป๋อง
ปลาปอง
ปลากระป๋อง
โดยแม่น
ปลากระป๋องมันคือเป็นแบบนี้ มันปลากระป๋องทอดบ่
ของแบบเดียวกับของตัวเป็นแบบของไทยครับเป็นแม่สามแม่ครัวจังซี่ ตัวเป็นของจีนนะคล้ายๆกันแล้วแกกินแล้วก็กินเลยก็ได้หรือว่าเราจะไปขัวไปหยังก็ได้นะ
โอ้
แต่ว่าเขาเฮ็ดมาเป็นหูปองแบบนี้นะเขาจะเลย
แต่ว่ามันสิเขาคล้ายๆว่าเขาทอดแล้วตอนนี้
ตัวนี้วะ
เนาะ
ตัวนี้นี่เฮากินเลยก็ได้แต่ว่าเราจะไปขัวก็ได้แต่ไข่คือปลาปองเฮาแหละเดี๋ยวเฮากินดิบก็ได้นะแต่ว่าเขาเฮ็ดสุกแล้วบ่
อืม เจ้าเคยกินอยู่บ่
นี่
รสชาติแบบใด
ก็โอเคอยู่แต่ว่ามันก็แตกต่างกับตัวของไทยนะของจีนมันรสชาติมันเป็นแบบนี้นะ
อ๋อ
มันต่างกันรสชาติ
เออๆๆเอาลองเบิ่งกัน อืม
จะมีหลายสีสีแดงสี
ปลากระป๋องจีนเออบ่แม่นแม่นบ่
แม่
แม่น
ผลิตภัณฑ์ของคนจีน
ผลิตภัณฑ์
เลยแม่
ของคนจีน เอ้าพี่น้องเอ้ย
เอ๊ะเพราะว่าน้องคุ้นๆหลาย
ฮะ
เพราะคุ้นๆหลาย
คุ้นๆบ่
แม่น้องติดตามมันได้สอง
โอ้ไก่
สองอ่ะสิบ่ไอ้เหงาอ่ะ
บ่แม่น
ยังมาสอง
เตียงทอง
เออแม่นอยู่
ไอ้ยาวยาวน่ะหมู่ข้อย
ตอน เคยเบิ่งอยู่
เคยบ่
ตอนยังว่าเซอร์ไพรส์อันนั้นเซอร์ไพรส์วันเกิดของอันทีมงานเจ้าแหละ
อ๋อแต่ว่าตอนนี้ยาเบิ่งแล้วแม่นบ่
ข้างหน้า เห็นแล้วก็เพิ่มนะเนี่ย
เออ
เห็นมันก็คุ้นๆนะเห็นหน้าเรา
โอ้เคยเบิ่งแสดงว่านี่ยาเบิ่ง เบิดเท่านี้นะ
แม่น
โอ้พี่น้องเนาะ หมูเห็ดเป็ดไก่บ่มีเนาะ
บ่มีเลย
บ่มีพี่น้องมีแต่เพิ่นเน้นขายแบบ พวกอิหยัง
พวกเครื่องใช้
เครื่องใช้เครื่องใช้เครื่องสอยอยู่เรือนอยู่ซานเนาะ
เครื่องใช้เฮือนซ่าน ประเภทตู้
มีเลย แต่มันไม่มาตอก แล้ว ติดตามก่อน ไม่ได้ซื้ออะไรเลยซื้อแต่นี่ กระป๋องลองเบิ่ง
อ๋อเป็นไร
โดย ลองแล้วเนาะบ่ได้ก็บ่เอาแล้ว ຮ້ານບັກໃຫຍ່ ມີພະນັກງານສອງຄົນ.
ເຂົາອອກໄປກິນເຂົ້າ.
ອໍ
ແລ້ວ
ຄົນ
มันอยู่สองกะสองกะสองกะ
ອີຫຍັງອັນນີ້ ພັດລົມບໍ່ອັນນີ້ກໍໄດ້
โดย
ພັດລົມນີ້ຄືກັນ <coughs> ມັນຈະມີຄັກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິໄດ້ເປົ່າຜົມນານແຮງ ລືມເອົາມາ.
ມາຫຼິ້ນບໍ່
ຮະ?
ມາທ່ຽວບໍ່?
ມາວຽກ. ປິດຈັກໂມງ?
8 ໂມງເຄິ່ງ ແຕ່ວ່າປົກກະຕິເຮົາປິດ 9 ໂມງ ແຕ່ຊ່ວງປ່ຽນ ພໍຝົນ ຍາມຝົນແບບນີ້ ກໍຍັງ
ຍາມຝົນກໍຍັງປິດເດິກຕົວະ ຄົນມາແຕ່ດຳໄຮ່ດຳນາ.
ແມ່ນລະ.
ໂອ້ ມັນຄືຍາກຂະໜາດ
ແມ່ນເນາະ ຄືເທື່ອຄື
ລົດລາຄາ ລົດຄ່າແກະຊ່ອຍ. ວ່າຝົນຕົກມັນປຽກແຫຼະ ເຮົາລາງເທື່ອໄປເຊົ່າຫ້ອງພັກແລ້ວມັນບໍ່ມີແນວເປົ່າຜົມ ແລ້ວມັນຫົວປຽກ ແລ້ວມັນບໍ່ສະບາຍພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍຊື້ແນວເປົ່າ ເປົ່າຜົມນະ.
ເປັນບັນຍາກາດເລີຍ.
ເປັນແມ່ເຫຼັກດູດດ້ວຍບໍ່?
ແມ່ນ.
ເອົາໃສ່ມັນດູ.
ເປັນຄວາມແຮງມັນສາມລະດັບ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ໂທ້ ໂອ້ໂຫ.
ຖ້າວ່າຈະປ່ຽນອັນນີ້ ມັນມີອັນນັ້ນເຢັນ ແລ້ວກໍອຸ່ນ ແລ້ວກໍຮ້ອນ. ນີ້ຕົວນີ້ເຢັນ ນີ້ອຸ່ນ ອັນນີ້ຮ້ອນ ມີສາມລະດັບ ຄວາມແຮງກໍສາມລະດັບຄືກັນ. ເວລາ
ປິດເປີດຕົວພຸ້ນ.
ແມ່ນ ມັນອີກຈຶ່ງໄວ້ ປິດເປີດມັນຈຶ່ງໄວ້.
ອັນນີ້ດູດໃສ່ເລີຍບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ຄັກອີ່ຫຼີ ເປັນແມ່ເຫຼັກດູດໂລດເນາະ.
ແມ່ນ.
ຄິວອາ ຍັງໃຊ້ຫຼາຍຢູ່. ໂອ້ຍ ດອນລາ ບາດ ກີບ ໂອ້ ໂຫດແທ້. ໄປຈ່າຍເງິນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ໄປຕໍ່ ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຊື້ຮຽບຮ້ອຍ ແຕ່ບໍ່ໄດ້ຊື້ຂອງຝາກຫຼອກ ເພາະວ່າບໍ່ມີ ຊື້ແຕ່ຄັນຮົ່ມກັບໄດເປົ່າຜົມ. ດຽວຈະໄປຫາເບິ່ງຂ້າງໜ້າເນາະ ເພື່ອຈະຊື້ຂອງສົດ ເປັນໝູເປັນໄກ່ຫຍັງນະ ພໍໄດ້ໄປເບິ່ງລາວເຮັດກິນ ແຕ່ບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ ມີແຕ່ຂອງຈີນ ຮ້ານຄ້າຄົນຈີນນຳເຂົ້າຈາກປະເທດຈີນເນາະ. ໄປ ໄປເບິ່ງຂ້າງໜ້າພຸ້ນແຫຼະ. ກໍຄື อ้ายพี่น้องเอ้ยมา ฮอดแล้วบาดนี้ ฮอดเมืองท่าแตงแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดตื่นตา เดิกเติบมาโต หาหม้องพักหม้องเซาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ หาที่พักที่เซาก่อน สิ ไปหม้องใดแหละ <coughs> หม้องเก่าหม้องเดิมเรานี่บ่ โรงแรมแอนนา โรงแรม โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยเอ้า อึบอึบหม้องเก่าหม้องเดิมเรานี่แหละพี่น้องเอ้ย มันพอฟังแหน่ ราคา150,000 กีบหรือประมาณ200 กว่าบาท เนาะ ไปลงเบิ่งก่อน นี่ โอ้ยโต พี่น้องเอ้ย มีห้องบ่
ห้องบ่
อัน
โอ้โห
แถวอ้ายเคยนอน150,000นี่ไหมซั่นมีบ่
เป็นหยังบ่มีอยู่
ฮะ อ้ายเอาสองห้อง โดย ชั้นใด ชั้นสองบ่
เป็นสอง
อ๋อ ชั้นหนึ่งบ่มีเนาะ ไปเปิดมันก่อน เอาคือมาลมแฮงแท้นี่ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย ลมแฮงกะด้อกะเดี้ยแท้นี่ เนาะ
ตกมังเว้นใหม่จนหัก
ฮะ
ตัดออก
เอาเลย
จึกออกเด็กจนจึกออกเลย
เป็นตาย้านแท้นี่ บ่ทับรถเราบ่ซั้นน่ะ โอ้พี่น้องเอ้ย ไปไปไป ชั้นหนึ่งบ่มีบ่เนาะ
ชั้นหนึ่งบ่เขาอันนี้มันเก็บอยู่
ชั้น แม่น อ๋อ อ้ายขี้คร้านย่างขึ้นสูงแหม ใช่ <coughs> มีแถวใดแหน่ พี่น้องเนาะ 17 18 ของเก่าน้องเมฆเนาะ <laughs> มาเอา ของเก่าน้องเมฆเก่า พี่น้อง17 18 18มาใกล้กันนี่แหละ <coughs> 17 18 พี่น้องเอ้ย
ใกล้กัน
มันใกล้กันแล้วย่านได้เหรอบ่ ใกล้กันนะเอ้า
ใส่ไฟ
เตียงคู่บ่นี่
เตียงคู่
บ่ อันห้องอ้ายคืออยู่ใน19เด้
ระวัง
เตียงคู่สิไปนอนกับไผบัดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่ไฟคือหมอ
ฮะ
แต่ไฟ
คือบ่อ๋อ โอเค19ว่างบ่
เก่าวะ
แม่น ฮะ ราคามันซ้ำกันบ่เลยเนี่ย
เตียงที่เก่าวะ
เรา เห็นว่าราคาก็150,000คือกันบ่ เตียงคู่ พี่น้องเอ้ย ราคาก็ซ้ำกันบ่
สำคัญสำคัญ
เอาเลย อันนี้เตียงเดี่ยว อ๋ออันนี้ห้องเก่า ห้องเก่าบ่เตียงเคยนอน <laughs> นี่กะ พี่น้องอันนี้ห้องเก่าห้องเดิม ห้องเก่าห้องเดิม เนาะ นี่เป็นเตียงคู่ เบิ่งก่อน
เอา18 19วะ
แต่น้องเมฆน้องเมฆสิเอาห้องนั่นบ่หรือว่า ห้องเตียงคู่ เพื่อว่า จะได้มีคนมานอนนำเนาะ
โอ้โหเนาะ
บางเทื่อบ่โกบ่หยังเว้า
นี่ก็ได้
เอาอันนี้กับพุ่นพุ่นก็ได้
เมื่อ
โอเค สองห้อง พอน้องเมฆยังลางเทื่อบัดบ่โกไปนำฝนตกฝนหยังมานอนนำเห็น มันก็โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย
ลมแห้งแท้แห้งมา
เนาะ
ก็จะยาก
หากะล่มนี่บ่ แตะเก่าล่มอยู่บ่
หมอ
เออเอาสองห้องก่อนเนาะ สองห้อง โอเคขอบใจขอบใจ โอเคเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาเช่าห้องห้องละ 150,000 กีบพี่น้องเอ้ยประมาณ210 บาท20 บาทประมาณนี้แหละ พี่น้องเอ้ยอันนี้ให้น้องเมฆบ่เตียง อยู่ห้องนั้นเนาะ ลางเทื่อว่า น้องเมฆ เพราะว่ามัน เคยมีพี่น้องเอ้ยเนาะ อันทางบ่าวโก หรือว่าบ่าวเจ็บ บ่าวนี่แหละ บ่าวตูน ลางเทื่อแหละ เฮาไปนำกัน แล้วฝนตกแล้วมากินข้าวอยู่เฮือนบ่าวอนง แล้วเมือบ่ได้ เฮือนบ่าวอนงใกล้ๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เมือบ่ได้แล้วมานอนนำน้องเมฆนี้ นี่ก็พอดีสองคนวัยรุ่นผู้บ่าว ถ้าบ่มีก็แล้ว ก็นอนอันหนึ่งไป บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซะ ฮอดห้องฮอดบ่อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเตียงกะสิเก็บเครื่องเก็บของไว้ ก็ไปหากินข้าวกินน้ำก่อน ลมๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิบ่ไปรบกวนบ่าวอนงดอก เพราะว่ามันเดิกแหละพี่น้องเอ้ย ย้านให้ลาวพักผ่อน มื้ออื่นพู้นแหละสิไปหาลาวเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง ฮอดแล้ว ท่าแตง แขวงเซกองเด้อพี่น้องเด้อ แจ้งพี่แจ้งน้อง ย้านเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องเอ้ย ทางมาก็ลำบากแฮง ฝนตกยากพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่เฮาก็มาฮอดอย่างปลอดภัยพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน หาพักหาผ่อนก่อน สบายดีพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย ไป ลมก็ลม